รวม 4 มือถือ 5G ราคาประหยัดรุ่นใหม่ล่าสุดจาก 4 แบรนด์ดังอย่าง Infinix Vivo Nokia และ Honor เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ไปรู้จักกับรุ่นแรกหรืออันดับที่ 4 ของวันนี้ กันได้เลยกับ Infinix Hot 30 5G มาพร้อมกับจุดเด่นด้วยหน้าจอ IPS LCD 6.78 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate สูงถึง 120 Hz Android 13 CPU MediaTek Dimensity 6020 5G RAM 8 GB ความจำ 128 GB กล้องหลังคู่ตัวหลัก 50 ล้าน และกล้อง AI กล้องหน้า 8 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้ามีสแกนนิ้วที่ปุ่ม Power ใส่ได้ 2 ซิม รองรับ 5G รองรับ Wi-Fi 5 GHz และมีลำโพงคู่ แบตเยอะถึง 6,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 18 วัตต์ โดยจะมีราคา 6,499 บาท แต่ปัจจุบันก็จะมีบางร้านขายในราคา 4,989 บาท ถ้าต้องการมือถือ 5G สเปคคุ้มราคาดี และมีจุดเด่นในเรื่องการดีไซน์ จอใหญ่ refresh rate สูง แบตเยอะกว่ารุ่นอื่น แถมยังมีลำโพงคู่ และมีคุณภาพกล้องค่อนข้างดีในงบ 5,000 บาท ถ้าเน้นสเปค เน้นการดีไซน์ หรือเน้นความคุ้มค่ารุ่นนี้จะเป็นคำตอบที่ดีมากๆ อันดับที่ 3 Vivo Y27 5G มาพร้อมกับจุดเด่นด้วยหน้าจอ IPS LCD 6.64 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate แค่ 60 Hz Android 13 CPU ตัวเดียวกับรุ่นแรกอย่าง MediaTek Dimensity 6020 5G RAM 6 GB ความจำ 128 GB กล้องหลังคู่เหมือนกัน ตัวหลัก 50 ล้านพิกเซล และตัวที่ 2 จะเป็นกล้องวัดระยะ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 8 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้าและมีสแกนนิ้วที่ปุ่ม Power ใส่ได้ 2 ซิม รองรับ 5G รองรับ Wi-Fi 5 GHz แต่มีลำโพงแค่ตัวเดียว ทนละอองน้ำ IP54 แบต 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว 44 วัตต์ จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 6,999 บาท แต่บางร้านก็ขาย 6,276 บาท ถ้าชอบมือถือ vivo อยากได้มือถือ 5G รุ่นใหม่ ขอแค่จอใหญ่แบตเยอะชาร์จไว มีฟีเจอร์ค่อนข้างครบ และกล้องดีก็ไปจัดรุ่นนี้แบบไม่ต้องลังเลได้เลย ถ้าเทียบกับรุ่นแรกอย่าง Infinix Hot 30 5G ในเรื่องสเปค ต้องบอกว่า Infinix Hot 30 5G ดีกว่าค่อนข้างเยอะ ทั้งจอใหญ่กว่า Refresh Rate สูงกว่า แรมเยอะกว่าแบตอึดกว่า แถมยังมีลำโพงคู่และการดีไซน์ก็ดูสวยกว่า แต่ Vivo Y27 5G รุ่นนี้ก็ชาร์จไวกว่า ทนละอองน้ำ IP54 และการถ่ายภาพบุคคลด้วยกล้องหลัง ผมจะชอบภาพที่ได้จาก Vivo Y27 5G มากกว่า สำหรับความลื่นไหลในการเล่นเกม ก็จะมีความใกล้เคียงกัน จะเหมาะกับการใช้งานทั่วไป และเล่นเกมกราฟิกกลางๆ อย่าง Free Fire RoV PUBG และเกมอื่นที่มีกราฟิกไม่ได้สูงมาก อันดับที่ 2 Nokia x20 5G มาพร้อมกับจุดเด่นด้วยหน้าจอ IPS LCD 6.67 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 60 Hz Android 13 CPU Snapdragon 480 5G ได้แรมมา8 กิก ความจำ 128 กิก กล้องหลังถึง 4 ตัว ตัวหลัก 64 ล้าน Ultra Wide 5 ล้าน Macro 2 ล้าน และกล้องวัดระยะ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียดสูงถึง 32 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้าและมีสแกนนิ้วที่ปุ่ม Power ใส่ได้ 2 ซิม รองรับ 5G รองรับ Wi-Fi 5 GHz แต่มีลำโพงแค่ตัวเดียว แบตเตอรี่ 4,470 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 18 วัตต์ เปิดตัวในราคา 6,990 บาท แต่บางร้านก็ขาย 6,280 บาท ถ้าชอบมือถือโนเกียอยากได้จอใหญ่ดีไซน์สวยกล้อง 4 ตัวรองรับ 5G มีความลื่นไหลเพียงพอกับการใช้งานทั่วไป และเล่น Free Fire RoV PUBG ปรับกลางๆพอได้ แถมยังมีฟีเจอร์การใช้งานค่อนข้างครบ รุ่นนี้ก็จะน่าสนใจ ถ้าชอบโนเกียชอบถ่ายภาพชอบถ่ายเซลฟี่ อยากได้ความคุ้มค่าอยากได้ 5G และอยากได้ความแข็งแรงทนทานในแบบโนเกียก็ไปซื้อรุ่นนี้ แบบไม่ต้องลังเลได้เลย อันดับที่ 1 หรือรุ่นสุดท้ายของคลิปนี้จะเป็น Honor 90 Lite 5G มาพร้อมกับจุดเด่นด้วยหน้าจอ LTPS LCD 6.7 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 90 Hz Android 13 CPU MediaTek Dimensity 6020 5G ให้แรมมา8 กิก ความจำเยอะถึง 256 กิก กล้องหลัง 3 ตัว ตัวหลัก 100 ล้าน Ultra Wide 5 ล้าน และ Macro 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 16 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้าแถมยังมีสแกนนิ้วที่ด้านข้างของตัวเครื่อง ใส่ได้ 2 ซิม รองรับ 5G รองรับ Wi-Fi 5 GHz มีลำโพงแค่ตัวเดียว แบต 4,500 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 22.5 วัตต์ โดยจะมีราคา 7,999 บาท มีราคาแพงกว่ารุ่นอื่น แต่สเปคก็ไม่ได้โดดเด่นมากมาย จุดขายจริงๆของรุ่นนี้อยู่ที่การดีไซน์ตัวเครื่องบาง น้ำหนักเบาขอบจอบางมากๆ มีงานประกอบที่ดูดีกว่า และมีคุณภาพกล้องดีกว่า ถ้าเน้นความคุ้ม เน้นความครบ อาจจะมีตัวอื่นที่ทำได้ดีกว่า แต่ถ้าเน้นการดีไซน์ ชอบดีไซน์ของรุ่นนี้ ชอบถ่ายภาพ ชอบถ่ายเซลฟี่ และเน้นการใช้งานทั่วไป เล่นเกมกราฟิกกลางๆ รุ่นนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน สนใจรุ่นไหนที่เอามาแนะนำก็ไปหาดูตามห้างหรือศูนย์บริการใกล้บ้าน ถ้าขี้เกียจจะไปดู หรืออยากนั่งรอของที่บ้านอย่างเดียวก็สั่งซื้อผ่าน Shopee หรือว่า Lazada ได้เหมือนกัน ถ้ากลัวจะโดนโกง หรือกลัวจะไม่ได้ของแท้ ผมก็จะนำลิงก์ของร้านค้าที่ปลอดภัย ไว้ใจได้และขายของแท้มาแปะไว้ให้ใต้คลิปแล้วกัน ถ้าอยากสั่งออนไลน์ แต่กลัวโดนโกง เพื่อความปลอดภัยก็สั่งซื้อผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย ก่อนจบคลิปก็ขอเวลาสัก1วินาทีเพื่อกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe จะเป็นกำลังใจที่ดีมากๆสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ